พ่นยิ้มเหมือนกินเตนยู่บ่หิได้อยู่ไม่ขยังนมันไม่ยนหัวเลยพนีคือจัไงหัวกันเขียดตัันนี้มันเขาหูยสมันไม่หูอยู่เอาคนะวงคนไร่ทำไรอย่างนี้ะไงาขอหู้อีเกียขายปูนยังไหลไปหาีเกียขายปูอยู่ันเทสรีเี่คือฉีโกเนาะว่าไม่ฉีโกลนเเดี๋ยวเก้นหลหนี่ Phá tin nữa Mó này Tôi nói <m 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 một Nên ăn chuột lên Nói cả